แต่มาดูราคาทองกันบ้างนะคะ กับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะคุณพวรรณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิศพงษ์และคุณนงวดีค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงครับทองวันนี้
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะสามเหรียญกว่าๆ
ครับ
อืม
แล้วก็มีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแค่สิบแปดเหรียญซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้ามอง
อืม
กลุ่มของ เอส พี ดี อาร์ ก็มีการขายออกมาซึ่งก็ไม่ได้ทั้งสัปดาห์เลยขายออกมาแค่
อ๋อ
สองจุดสอง ตันก็
ครับ
อืม
ถือว่าเป็นช่วงไซด์เวย์ซึ่งน่าจะมีการปรับฐานเพราะนั้นเองเนี่ยก็คงต้องมาดูว่าจุดสนใจเนี่ยในการลงทุนทองคำเนี่ยเราควรจะ follow อะไรเป็นบ้าง
ครับ
จะมีนักลงทุนอยู่หลายๆกลุ่มนะคะบางกลุ่มก็มองว่าทองคำในช่วงนี้เป็นช่วง bull ซึ่งเป็นขาขึ้นบางกลุ่มก็มองว่าช่วงนี้เป็นช่วง bear ซึ่งเป็นขาลงดังนั้นเนี่ยปัจจัยที่นักลงทุนมองเป็นกลุ่มขาขึ้นก็คือมองจากว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Brexit เป็นนายทรัมป์ปัญหาของตัวนายทรัมป์เองเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวที่สนับสนุนให้ทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นบวกกับปลายปีเนี่ย volume ของ demand ของทางซีก Southeast Asia ไม่ว่าจะเป็นอินเดียกับจีนเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอันนั้นเป็นตัวหนึ่งที่สนับสนุนให้นักลงทุนมองว่ามีโอกาสที่จะเป็นเอ่อ bull ก็คือขาขึ้นนะคะส่วนนักลงทุนที่มองว่าโอกาสที่ช่วงเนี้ยลงไปจะเป็น
ครับ
bearish ก็มองกันว่า เออแรงจูงใจที่ทำให้เข้ามาซื้อเอ่อทองคำเนี่ยมีน้อยลงเนื่องจากว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเอ่อปัจจัยเศรษฐกิจของในเอ่ออเมริกาเองหรือแม้กระทั่งจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องมองว่าต่อไปเนี้ยเศรษฐกิจของอเมริกาจะดีขึ้นไหมตัวเลขการจ้างงานดีดีขึ้นไหมถ้าดีขึ้นเรื่อยๆตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวกดดันราคาทองคำให้ย่อลงมา
อืม ครับ
ทีนี้เรามามองปัจจัยทางเทคนิคก็มีทางบูมเบิร์กก็มีการทำวิจัยทำปัจจัยทางเทคนิคคือขีดเส้นย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าขีดเส้นเป็น trend line เนี่ย สองพันสิบเอ็ด เป็นช่วงที่ high สุดของทองคำอยู่ที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขีดตรงมาถึงปัจจุบันเป็นเส้นแตะๆๆกันมาเลยเนี่ย
ครับ
high high สุดของปีนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เอ่อทองคำพยายามที่จะปรับขึ้นไปเหนือนั้นแต่ปรับไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเองตรงนี้ถ้ามองจากเส้นนี้แล้วเนี่ยมองเลยว่ามันน่าจะเป็นเส้นตัวหนึ่งซึ่งกดดันราคาทองคำให้ย่อลงมาเพราะฉะนั้นจากตัวนี้จะสนับสนุนว่าทองคำเนี่ยไฮน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย และมีโอกาสที่จะเห็นโลอาจจะกลับไปเห็นที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก หรือ หนึ่งพันสองร้อย เป็นตัวสุดท้ายแต่ถ้าหลุดตรงนั้นมุมมองในการลงทุนทองคำเนี่ยอาจจะต้องปรับขาอีกนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเอาตัวเลข ratio ระหว่าง silver กับทองคำโดยปกติแล้วเนี่ย ratio ของ silver กับทองคำเนี่ยเอ่อถ้าอยู่ในระดับต่ำจะอยู่ที่ประมาณ หก สิบสองจุดห้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทองคำเอ่อ ratio ระหว่างทองคำกับ silver เนี่ยมาอยู่ที่จุดเจ็ดเจ็ดสิบห้าขึ้นไป โดยส่วนใหญ่นักลงทุนก็จะเริ่มทยอยขายทอง เพราะว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดหักเหทำให้ราคาทองคำถูกกดดัน แล้วก็ silver มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น ทั้งสอง ratio อันนี้เป็นตัวสนับสนุนให้ราคาทองคำมีโอกาสย่อลงมา
อืม
มาดูตัวที่สามที่นักลงทุนมีการเอ่อที่ที่ทางบลูมเบิร์กมีการพลอตไว้ก็คือว่า
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบันเนี่ย low ของทอง high ขึ้นเรื่อยๆ และ high ของทอง
อื ม
high ขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย เอ่อนักลงทุนก็ประเมินว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองปัจจัยทางเทคนิคไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งตัว support หรือตัวกดดันเนี่ยมันมันอยู่ในช่วงเอ่อเอ่อเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่แน่ทิ้งไม่แน่นอนอาจจะต้องไปอาศัยปัจจัยอื่นๆเข้ามา support ให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้น แต่อีกตัวสุดท้าย ที่น่าสนใจ
ค่ะ
ค่ะ ฮัลโหล
ครับผมครับครับ
ค่ะเชิญค่ะค่ะ
ค่ะ ตัวสุดท้ายที่เป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดก็คือตัวเอ่อเส้นค่าเฉลี่ย moving average สอง สองร้อยวันตัดกับห้าสิบวัน เขาเรียกว่า golden cross ในขณะที่
ครับ
อืม
ทองคำย่อลงมาในปี สองพันสิบสาม สิบสี่ มันมันมีการตัดกันของ golden cross เนี่ยอยู่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยถูกกดดันลงมาเรื่อยๆ แต่ปัจจุบัน golden cross มีการตัดอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปตามนี้โอกาสที่ทองคำจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นในระยะยาวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งทั้งเอ่อปัจจัยทางเทคนิคทั้งสี่ตัวเนี่ยสองตัวเป็นตัว support แล้วก็อีกสองตัวเป็นตัวกดดัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนคงจะต้องติดตามเอ่อปัจจัยอื่นๆ ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานสัปดาห์นี้สิ่งที่จะต้องติดตามติดตามปัจจัยพื้นฐานก็จะมีเอ่อปัจจัยเกี่ยวกับเอ่อเอ่อประธานเฟดหลายๆค่ายจะออกมาแถลงว่าเอ่อจะ support จะมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย อันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีการเอ่อ เข้าสภาเพื่อที่จะเพื่อที่จะลงคะแนนโหวตเกี่ยวกับ American Healthcare ต้องดูว่าอันนี้เนี่ยถ้าสามารถผ่านไปได้เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ support นโยบายของนายทรัมป์ถ้าตัวนี้ผ่านไปได้อาจจะทำให้เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์แข็งขึ้นแล้วก็จะเป็นตัวกดดันทองคำได้
อืม
แล้วก็ตัวถัดไปที่เป็นอีกสองตัวที่เป็นตัวเอ่อ ที่ที่เป็นตัวสำคัญที่ต้องติดตามก็คือตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งครั้งที่สามอันนี้ก็เป็นตัวสำคัญที่ต้องติดตาม
ค่ะ
แล้วก็ประจำสัปดาห์ก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร สัปดาห์นี้ประเมินว่าแนวรับรับใหญ่นะอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ก็คือเป็นตัวที่ ค่าเฉลี่ย moving average สองร้อย วัน แต่ส่วนแนวต้านเนี่ยถ้าทองคำยังคงยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพั พันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็เอ่อได้ก็เชื่อว่ามีโอกาสกลับขึ้นไปเทส หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณพวรรณ์ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ